ครับมอบให้กับคุณลุงนะ
มี
ลุงใหญ่ฮะ
มีซองไหมคะมีซองไหมคะ อันนี้เราจะจับทีละ5 รางวัลแล้วก็สลับเล่นเกม
แล้วรางวัลสุดท้ายต้องเป็นของลุงใช่ไหมเนาะต้องเป็นของลุงต้องได้เนาะ
ไม่ใช่เหรอ
เพราะว่าเราไม่ได้จับ
โอเค
รางวัลเราทำแบบลุงเนี่ยเอาเก็บไปก่อน
โอเคโอเค
เข้าใจละ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวนี้จับต่อ
คุณเชอรี่
เดี๋ยวนี้จับต่อเลยครับ
รางวัลสุดท้ายต้องเป็น
ไม่เจ๊บอกว่าจับทีเดียวเลยแล้วก็เล่นเกมแล้วจะได้นั่งกินยาวๆ
อาชนีจับต่อเลย
อ่ะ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  หม่อมอึ้ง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  โอ๊ย เขาจะไปกินเหล้า เว้ย เอาเถอะ เอาเนี่ย
เดี๋ยว แบบขอแก้วนะผู้ได้กินงานเลยพวกนี้ขอแก้วนะ
ไปเปิดค่ะ
รางวัลใหญ่นะฮะมาแล้วครับ
รางวัลใหญ่มากอึ่งนะคะ
จุนนี่
ว้าย
ใครจับแทนใครจับแทน
ได้อีกแล้วไม่ได้โมคะมาสั่น ยายเขาว่าโมคะ
เอาจุนนี่ไม่ได้อยู่ใช่ไหมนี่
ไม่แล้วทำไมได้ทุกปีอีกแล้ว ปีที่แล้ว
จุนนี่ 8,000 บาท
ปีที่แล้วก็ได้ ทำไมเป็นคุณเชอรี่อีกแล้ว
โมคาโมคา
โทรไปบอกจุนนี่เลย
โอ้ไม่ธรรมดาครับเป็นเงินสด 8,000 บาทนะครับ
เย้ อันนี้ล็อกรางวัลไว้หรือเปล่าคะ ปีที่แล้วก็ของจุนนี่ไม่ใช่เหรอ
ยาเป็นยา
เนี่ย
ที่ดวง
อันนี้โมคะไหมคะ เนี่ยโมคะไหม
อันนี้
โมคาโมคา
โมคะไหมคะโมคะไหม ตามยาย
แค่
ยายจับของบ้าน
ยายจับแทนเลยยายจับแทนเลยนะครับ
ยาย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  แม่ของแม่ต้องมาจับอีกรอบนึงนะ
แม่ก็ลูกได้อยู่บ่
แม่ลูก
เมรี่ ได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ครอบครัวเดียวกัน
แม่ครอบครัวเดียวกันไม่เอาดีกว่ามันจะไม่สนุก
มันจะไม่ควร
เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่
แม่จับของลูกเห็นจับเห็นน้องกันแต่ไม่เหรอเนาะ
ไม่มีใครเห็นของหนู
ตาดุล
โอ๊ยเปล่า
ว่าเอาอย่าง
จับไปของตุดุลไม่เหลือ
เอาไหม
เมื่อยังที่สิแม่นแต่เงี้ยจะของเขย่า เขย่าเลยเขย่าแล้ว
เดี๋ยว เอา
เอา สิได้ของเล็กคุณจิ้มสั่งบอก ของป๋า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 ป๋าป๋า
ครูตั้มครับมา ครูตั้มมาเลยครูตั้มมา ครูตั้มนะครับ
พิน
ครูตั้มมาไหนครูตั้มมาไหนนี่ของครูตั้มนี่ครูตั้มนี่
ของตั้มน่าจะเป็นสายพินดูละ
ของครูตั้มนี่เป็นสายมูใช่ไหม
ไม่ใช่ของพระ ไปเดินต่อมา ค่ะ
ครับ ครูตั้มเชิญครูตั้ม
คุณครูคุณครู จับเลยจับเลยจับเลย
ได้ของแมวเอาเด้อ
เอาให้พี่
ยังมีรางวัลใหญ่อยู่ใช่ไหมรางวัลใหญ่มีอยู่ใช่ไหม
มีค่ะใหญ่ทุกใหญ่ทุกใหญ่
คุณตั้มได้ของคุณโมไอ้โมมาไอ้โม
ว้า ว
20 บาท
น้องโมก็เป็นเงินสดหรือเปล่าอ๋อไม่ใช่เงินนะฮะ
ของจากเซ็นทรัลนะคะ
อ๋
คนนี้เขาเป็นคนอินเตอร์ ของเขาจะมาจากเซ็นทรัล
อน่าจะเป็นแบรนด์เนมนะฮะแบรนด์เนม
แบรนด์เนมของเซ็นทรัลพอยต์
เอาแอบเอ้ยเราที่ไหน บอแหกออกเนี่ย
เราไม่เอา ไม่ได้เอาหูนะ
เย็นนี้ ไม่เอาไปได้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 
อันเฮียนี่เป็นเอียงกันเลยไปจังไหน
เอาไปเอา เฮียเดียวกับสีอันบนเนาะ
สี่ยังไง
ขยาวขยาว
ยายสร้อยยายสร้อย
หลานรัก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 
ยายสร้อย
หลานรักหลานรัก
อันนี้เป็นเหล้าใช่ไหมฮะอ๋อไม่ใช่
น่าจะเป็นโกนะ
น่าจะเป็นผ้าห่ม
น่าจะเป็นโกนะ
เบาๆตุ๊กตา
กอดกันหน่อยหอมกันหน่อยหอมกันหน่อยหอมกันหน่อย
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เอาไหม
เอาใหม่เอาใหม่ น่าจะเป็นผ้าห่มนะครับ
ย่าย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 ใช่ค่ะ
ไปจับต่อครับ
ได้ก่อนได้ของตู้แดง ตู้แดงตู้แดง
เฮียมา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 
ตู้แดงก็ต้องหยอดได้ประมาณ 2,000
เฮียมาเฮียมา
คุณน้าสมชายครับ
ว้าย ได้เฮียนี่อีกแล้ว
ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
มาหาแต่แม่อยู่ใส่หรอ
โน่นโน่นโน่น
ป้าดเขาเก็บค่ะค่ะ เขาเก็บลุงค่ะค่ะ คอยว่าแม่นค่ะค่ะ ปีที่แล้วก็แม่น
จับต่อเลยครับคุณน้าสมชายจับต่อเลยจับตัวแทนจับเลย
ค่ะ ใช่
จับรวดเดียวเลยฮะเดี๋ยวมีเล่นเกมสนุกสนานอีกนะครับ
ใช่มันจะดึกจะได้กินเหล้ายาวๆกันไปเลย
คำว่าพอลุ่งนี่พอลุ่งเลย
พ่อลุงจ่อย
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
พอลุ่งครับเนี่ย
ของพ่อลุงค่ะเชิญค่ะ
ตั้มได้อันนี้แน่นอนเลย
ได้ถังแก๊ส
ขนม
ถังแก๊ส นั่นแหละนั่นแหละ
มาพระ
ก็เดี๋ยวคนต่อไปก็ใครอาวุโส เอาถ่ายรูปถ่ายรูป ของพ่อลุงจอย
เมย์มันใช่ไหมนี่พ่อลุงเพราะว่ารางวัลแรกพ่อลุงเป็นคนจับใช่ไหม
ก็ใช่ค่ะก็วนก็พ่อลุงต่อไปก็วนคนใหม่ทีเนี้ย
คนใหม่ใช่ไหมอ๋อโอเค
ใช่ค่ะ อาวุโสที่เหลือใครนะ
ตะยง
นายงนายงนายงนายกนายกอยู่ไหนคะ
นายกยังพ่อครับพ่อ
เดี๋ยวของบักแต้มมึง
ของแซมประมาณ 5,000 บาทนะครับที่ผมทราบข่าวมานะฮะเป็นเงินสดนะครับ
เอาของบักแซม
ของแอมอ่ะ
โอ้ยมันอยากได้เนี่ย
เดี๋ยวปีนี้ถ้าของได้ของบ้านเดียวกันเราไม่ให้ใช่ไหม
ไม่ให้ครับไม่รับครับ
ไม่ให้นะของแอมปีนี้ก็ไม่ให้นะ
ไม่ได้นะ
ไม่ได้นะ
พูดแล้วโอ้ยผมอยู่เรื่อง
ไม่ได้นะของแอมของแซมไม่ได้นะ ของแอมของแซมของเพชรก็ไม่ได้นะ
มาเมือง
อันเดียวเดียวเดียว
อันเดียวเนี่ยอันเดียวเนี่ย คุณโอ
โอ้ย
อ้าวได้ของร้านด้วยนะ
ปีนี้ไม่ได้ของแอมนะเจ้า บ่ได้ปีนี้บ้านเดียวกันไม่ได้นะคะไม่ได้ไม่ได้
เออ เอาโอมาโอ
โอมาแล้วโอแม่โอมา
เอาแม่ส่งตัวแทนแม่มาน้อง
เอาแม่มานี่ไงแม่มาเนี่ยป้ามาละ
ลูกลำบาก น้องลูกลำบากให้แม่มา
ไอ้ของโอยังโอโบวันนี้ยังไงแทนที่ดี
เชิญค่ะถ่ายรูปด้วยค่ะ
โอเคครับ
ตบมือด้วยค่ะ
ครับอ่ะ
ไปค่ะเรียบร้อย
แล้วก็จับต่อเลยครับ
คุณแม่คะ
ป้าไปจับต่อเลยครับ
แม่ป้าจำแทนหมุกขำ
มันซูมได้บ่ลุง ซูมได้ อ๋อซูมผ่านมือถือ
อันซิบแมนของอายบ่เนาะ
บินอยู่พัดขึ้นเลยก็ได้
แบบนี้ของอายก็ซิบแมนได้ของอายบ่
เจเล็ก
ว้าว โมคะโมคะโมคะ โมคะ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  โมคะ
ของเจเล็กนี่น่าจะเป็นของขวัญมูลค่า โอ้โห
โอ้ย
น่าจะมีเงินอยู่ประมาณ 20,000 นะฮะเงินสด
ไม่ น่าจะเป็นทิชชู่
บอกว่ากองทิชชูอยู่แต่ว่าเงิน 20,000 นะ
มันขึ้นตรงไหนลงตรงไหนก็ได้ มัน ตอนนี้มันจับสัญญาณ GPS ดาวเทียมดาวเทียม
โอเคค่
ความ
โอเค
ะ
สูงเท่าไหร่ไปเท่าไหร่ไป
อะไรเล็กจะต่อเลย
ก็สามารถพูดได้หมดเลย
เจ๊เล็กต้องของป่าบ้านไม่ได้นะคะ
แกะ
ถ้าของป่าบ้านนี่คือโมฆะเลยนะ ฮะ
นี่แบตออน มันก็จะ
ม้วนแน่นๆนะครับ
ไม่น่าจะใช่บ้าฝั่งฟ้าบ้านไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เสียบาสครับเสียบาส
ไม่ได้
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ได้
ไม่จะคุยให้เสียบาสฟังว่า
โอเค
ได้ของพระเกศ
แล้วไป แล้วไป
ไอ้เกดได้ของไอ้เล็กเล็กได้ของเกดเหรอ
ไม่ใช่โอได้ของเล็กโอได้ของเล็ก
พระเกศได้
ค่ะไปแกเชิญค่ะ
วันนี้เอาครอบครัวเดียวกันอีกแล้ว
เอามอบรางวัลค่ะถ่ายรูปถ่ายรูป ถ่ายรูปถ่ายรูป น้องแม็กค่ะ
ทีนี้ก็ ประเกศจับต่อเลยครับ
จับต่อในนามของป้าเกดนะคะ
ของตัวจริง มาเมือง
ของเมื่อกี้ของโอได้ของใครนะโอได้ของเล็ก
ประเกศจะได้ของเซียนพระฮะ
อ้าว
ตาแดงตาแดงตาแดง
เดี๋ยวเสี้ยนไหน
เซียนพระเซียนพระให้ไหน
เสี้ยนหมาหรือเสี้ยนขับรถ
มันไม่ได้หม่ำบอก โอ้เอาโชคดีได้มามึง
ขอเสียงหน่อยครับ
ถ่ายรูปนะลูก ถ่ายรูป
ของมึงเดี๋ยวกู มาเมืองไหลมาทั้งมือ
โอ๊ย คือหวานแท้
เป็นหม่ำที่มาจากประเทศเกาหลีใต้นะฮะ
เกาหลีเหนือ
มูลค่าหม่ำละ500 บาทก็เยอะตังค์อยู่นะเป็น ออกเกาหลีเหนือใช่ไหม
เกาหลีเหนือ
เดี๋ยว
คิม
<laughs> ทีนี้
ใครเนาะ ใครนะ
ตาแดงจะได้ของคุณบุญช่วยครับมา อยู่ด้วยกันตลอดครับ ติดกันตลอดนะครับ แล้วก็เป็นกล่องใหญ่เหมือนปีที่แล้วครับไม่รู้ข้างในเป็นโอ้สองกล่องนะฮะ เป็นยาสมุนไพรม้ากระทืบโลงนะครับ
ปีนี้เป็นของ
มันไปน้ำกันมันไปน้ำกัน
ของ
เขาว่าโมฆะมาสัน
ว้า
โมฆะ
ไปเลย
โอ้หนักโค
ขออนุญาตเป็นลำโพงยูแอลก็อ่าสองคูพอดี
อ้าว
เอาลบไปลบไปลบไป
รางวัลใหญ่ยังเหลือเยอะอยู่มีโทรศัพท์หนึ่งเครื่องของเจ๊แอมด้วยนะครับยังไม่ออกนะฮะ
มีกองเฟียงด้วยนะคะรางวัลใหญ่
ปึ๊บ มาเด้อบอกคือบอก
เดี๋ยวว่าป๋ามาเด้อ
ไม่เบิร์นครับไม่เบิร์น
โอเคไป
เริ่มเจ็บคอเลือกสเต็ปซิลออเรนจ์วิตามินซี
โอ้กองใหญ่กองใหญ่
น้ำปลาผงชูรสเครื่องครัวครบ
ครับสามารถดำรงชีวิตได้1 เดือนเต็มครับของในนี้
เผื่อสมุทรปราการน้ำท่วม เผื่อไว้ ไป
โอเคครับ ขันว่าน้ำตาลขันว่าน้ำตาลก็น้ำปลาคือบอก
จับ ยัง
ไอเอเวิร์นมา
ยายเบิร์นนี่น่าจะได้ของใครนะยายว่าเราของป๊าป๊าของป๊าป๊า
ปีที่แล้วเยเวิร์นได้ใช่ไหม ได้อะไรได้
ของป๊าป๊าแน่เลยของป๊าป๊าแน่เลยเอาอันแน่ๆน่ะแน่ๆน่ะป๊าป๊า
ยากกันได้ของเสียบาทแบงค์พูละเครื่องด้วย
ป๊าป๊า
โอ้โหไม่น่าเชื่อ เป็นไปได้ไงเนี่ยน้องเมย์ เว้ยเมย์มันดีใจว่าอย่างเพราะของบาทอยู่ไง มันเลยดีใจ ทีนี้น้องเมย์จับต่อเลยมา รางวัลก็ลดลงลดลงเหลือน้อยลงน้อยลงนะครับ ผมรู้ว่าไม่กี่คนนะที่ว่ายังไม่ได้นะ อย่าเด้อ
ให้ทีมงานเจ้าภาพใหญ่ใจดี บันไดเหรอ
คุณแอม
ได้โทรศัพท์
แอม
อุ้ยอะไรอ่ะโทรศัพท์เหรอ
แอม
โอ้ยนี่ครับผมเมื่อวานมาไว้แล้วได้โทรศัพท์แล้ว
เออเนี่ยแอมเนี่ยจะเอาโทรศัพท์หนึ่งเครื่อง
เดี๋ยวมันกล้องไหนดี โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ให้แอมจับต่อ
โอ้ยก็สิได้หลายเครื่องเห็นจะหนีกันคุยบ่ไหวบ่ไหวแล้ว
เออเอาไป
ขายต่อ จะซื้อว่า
มาขายเซรานขึ้นเลยได้รับซื้อขึ้นเลยโต
อ๋อ อะไรนะเพชรสอง
ปั๊บป่าบาท ปั๊บป่าบาทนะครับ
นี่ล็อกรางวัลหรือเปล่า
วันนี้มือปีนี้มือหมัน
ล็อกรางวัลหรือเปล่าล็อกรางวัลหรือเปล่า รู้ไหมขนมบอกนะ
โอเคครับป่าบาทจับต่อครับ
ป้าได้ของใครเอ่ย
มาอัดมาเปิดเลย
ป้าได้ของ
พี่แซมพี่แซม
ว้าว
อ้าวพี่แซมก็ตังเร็วพี่แซมตังนะพี่แซมนะ
ทิ้งเลยเหรอวะทิ้งเลย พี่แซม พี่แซมไปไหน มอบเลยค่ะ
อันนี้พี่แซมนะครับอิสราเอลนะฮะ ว่าแซมไม่ได้อยู่ด้วยนะครับแต่ว่าคอมาฉลองปีใหม่ด้วยนะครับ แจกเงินก็ได้เงินคืนคือเก่านี่แหละคนญี่ปุ่น
แจกเงินก็ได้เงินคืนมาดิแหม
แจก20,000ได้คืน 8,000เนี่ยขาดทุน12,000ไม่ได้ยากไปเลยนะคน
ใช่แต่รวมไปยังไง
แม่จับต่อ คุณแม่จับต่อนะครับ เป็นตัวแทนแซมนะครับน้องแซมนะครับ
อันนี้นะพี่แซมนะคะ
ใจฮอดใจฮอดหมดเลย
เราเหลืออยู่สี่ใช่ไหม
ยายเพ่งจับของเจ้าของเลย
ก็ได้ทำไม ได้ของเจ้าของ ปีนี้พวกนี้เลยเนี่ย ไอ้น่ะ กดน้ำน่ะ
แต่โอ้ยแต่ยกอีกว้าวว้าวว้าว
ตาดูน
ไปโดนนะครับ ครับตาดุลครับตาดุลมากนะครับตาดุลรู้สึกว่าจะเป็นถ่านไฟฉายตากบนะครับ
เราเหลืออีก4 รางวัลนะคะ
ครับแล้วทีนี้ คุณลุงดูจับต่อเลยครับ
ตาดุลค่ะตาดุลค่ะตาดุล ตาดุลเราเหลือรางวัลใหญ่ๆของใครนะ
เสมอว่าคุณลุงสิได้ของแต่ยงไม่ใช่เพ่นดีๆเบื้องละ
ของคุณสุขสันต์อ๋อสุขสันต์นะคุณสุขสันต์คุณสุขสันต์
เยนี่ไม่ได้
จับไหม
เสมอแต่ยงเนี่ย
สงสัยจะเป็นคุณสุขสันต์แน่เลย
ถูกต้องครับ
คุณสุขสันต์ใช่ไหม
ใช่ครับคุณสุขสันต์นะครับโอ้ย
ได้พรบรถไป1 คันพรบรถไป1 คัน
เป็นพรบรถฟรีครับ1 ปีนะฮะ
ไปละ เหลือ3 รางวัลเลยนะ
ครับ จะมีตะยงยายเพนใช่ไหม
ยายเพนออกไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ของแซม
แม่ยังไม่ได้จับ
ของใคร ของยายนี่
เราเหลืออยู่3 กล่อง
จะมียายนี่กับตะยง
แล้วก็
ยายเพนใช่ไหมเพราะว่าเมื่อกี้แซมเป็นแซมไง เนี่ย3 คนนี่แหละได้ของกัน
เหลือแบ่งแถว
ก็เอาให้
เดี๋ยวอีก2 คนก็แลกกันเลย
แลกกันเลยอยู่แล้ว ยายเพนครับ
นั่น เหลือยายนีกับใครนะเอ้ยเหลือของใครนะ
ก็ ยายนี้ของยายเพน
ยายเพนยายเพนยายเพนตายงกับยายนีแลกกันเลย
แลกกันเลยครับแลกกันเลยครับ
ยายนีแลกกันเลยค่ะ ป้ายายนียายนีมาแลกกับตายง
อันนี้แลกไอ้ป้าแลกเลยครับแลกเลยครับให้กันเลือกเอา
ดูจากถุงแล้ว
และนี่เจ้าชีเรียกเขาไป
เอาป้าสิเลือกของไผ่น่ะป้าสิเลือกของไผ่ระหว่างสองคนเนี่ยเลือกเอาเลย
เอาไหนเอาไหน
ยายเพนของยง
เอาไหน
อยากได้ของใคร ไม่อยากแม่อันนี้ไม่ใช่
ว่าป้าอยากได้ของผู้ใดครับพ่อครับแม่เนี่ย
ของยายเพนหรือของตายง
อยากได้ของไผ่ เอาเลือกว่าเลือกว่าได้แล้ว
ของตายง
ตกลงกันมาได้
เอาไปแล้วก็ตายง
ได้ แต่ยงกันแรกของกันเจ๊เพ่งกับจบพันตัว พ่อเขาได้ของแม่ไป
แต่ด้วยน้ำปลาบ่ ลูกสันเนี่ยสนะ
เอาของลุงสันยายเพ่งยังได้เหรอเด้
บอกของอาสัน
ได้ของประเภท
ไม่
โอ้สงสารของได้ของเพชร
ไม่ต้องครบแล้วเนี่ย
ยายเพนคือคนมามอบรางวัล ถูกไหม
จบเลย
จบ
แล้วเนี่ยหมดแล้ว
ได้ของ
นี่มีแต่ตู้ยก
แหมถูกต้องแล้วถูกต้อง แล้ว
อ๋อ
ใช่ไหมถูกต้องใช่ไหมเมย์
เนี่ย ของยายเพนมีสองกล่องก็ถูกแล้วไง
จับแล้ว
ของประเภทนั้นจับเป็นบ่ ไอ้จับของแซมเป็น
ของผู้ใด
ถือแล้วถือแล้วได้แล้วได้แล้ว
เอาไม่ของยายเพนมีต่างหากนะ
ของแซมได้แล้ว
คอยกัน
อ๋อเข้าใจแล้วของพ่อได้แล้วนี่ของแม่ถูกต้องแล้ว แต่ว่าอยู่จบพอดี
ไม่ใช่
แม่
เดี๋ยวที่
เข้าใจแล้วพ่อได้ไปแล้วไง วันนี้แม่ได้ถูกต้องแล้วถูกต้องแล้วบัดนี้
ไม่ได้จับเหลือแค่สองคน
ใช่ แต่ว่าอยู่คนตกใจหมด
ปีนี้ไม่มีกระสอบเป็ดนะ ไปดูมัมนะแกะมัม
ได้ยังป่ะ
ต่อไปเราจะเป็นการแกะของรางวัลกันนะคะ
โอ้ครับของป้านีจะได้ผงซักฟอกใช้1 ปีนะฮะ ใช้ได้นานยาวนานมากแล้วก็พร้อมกับน้ำยาซักผ้านุ่มนะครับ
ยายเห็นเนี่ยเขาว่าสอบเสียงเลย
รางวัลใหญ่ ไม่ใช่เขาจะเปิดกันมวนๆนะมันเงินนั่นล่ะป้าแต่ว่า เปิดรถ
อันผู้เปิดเครื่องเสียงมาโอ้โทรศัพท์พอทำคนนี้มาสั่น ก็บังเอิญได้เหมือนที่ยายนี่เอ้ย อัน โทรศัพท์พอดีนะ
มาจัดดีแท้
ใครที่อยากลุ้นรางวัลของขวัญลุ้นกล่องก็แกะได้เลยนะครับไม่ต้องเกรงใจฮะแกะเลย แกะแล้วก็เดินไปหาเจ้าของรางวัลว่าให้อย่างมานี่